ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับอ่านแล้วอ่านเล่าอีก อี พี แล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็อย่างที่ดูในตัวเปิดไปเลยมันเป็นหนังสือที่แบบหนามาก แต่ว่าจริงๆแล้วเล่มเนี้ยอยากจะชวนทุกคนนะคะให้มาอ่านกัน เพราะว่ามันเป็นเคสเกี่ยวกับจิตวิทยา วิธีการบำบัดตัวเองผ่านรูปแบบต่างๆ นั่นก็คือ นี่เลย ฝันร้ายในร่างกายสมองร่างกายจิตใจในการเยียวยา และบาดแผลเออถูกละบาดแผลทางใจค่ะทุกคน เขียนโดยคุณเบเซลแบนเดอะคอนะคะ แล้วก็แปลโดยคุณพัฒกิติมานนท์แล้วก็บรรณาธิการโดยคุณกันนิกาพรหมเสาค่ะทุกคน จะบอกว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่แบบหนามากแก แต่ว่าเป็นหนังสือที่มันได้คุณภาพมากๆอะเพราะว่าตอนที่เราอ่านอะเหมือนเราได้ คลิกหลายๆอย่างในการที่แบบ อ๋อ วิธีนี้มันรักษาได้เหรอ อ๋อ วิธีนี้มันช่วยบำบัดได้เหรอ เลย อ่ะ ให้ดูก่อนนะ ถึงตัวหนังสือแบบมันจะเล่มใหญ่อะแต่ว่าเทคที่มันเกิดขึ้นอะมันอ่านง่ายแก มันไม่ได้แบบโอ้โห ติดตัวเล็กเป็นพืชมองไม่ออกเหมือนหนังสือเรียนเนาะ อ่านแล้วไม่ได้ง่วงนะคะทุกคน มันไม่ มันไม่จับเจ้าละกัน อ่ะ เล่มนี้คือเราจะมาพูดถึงในแง่ของความชอบของเราก่อนละกัน ความชอบที่มีต่อหนังสือเล่มนี้นะคะ คือเราชอบที่วิธีการเล่าในแต่ละเรื่องอะค่ะ มันค่อยๆแบบสอดรับกันไปเนาะ วิธีการทำความรู้จักคน วิธีการไปอยู่ในเรื่องเล่า แล้วก็รวมไปถึงวิธีการที่เราจะรักษายังไงอะ โดยที่แบบ ลดอัตราการกินยา คือต้องบอกว่าการรักษาพวกแพนิคหรือซึมเศร้าอะ ยาเป็นส่วนสำคัญเนาะ แต่ว่าล่าสุดอะค่ะที่แก้วไปหาจิตแพทย์มา จิตแพทย์พูดว่ายาสำคัญจริง เพราะว่ายามันจะถูกกินเข้าไปใช่ไหม แล้วก็ปรับเคมีทางสมอง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนอกเหนือจากการกินยาแล้วมันคือการปรับพฤติกรรมค่ะทุกคน ถ้าเรารู้ว่าอะไรคือจุด trigger ของเรา แล้วเราแบบไม่ไปปรับพฤติกรรมตรงจุดนั้นน่ะ มัน มันจะไม่มีผลเลยนะ หมายถึงการรักษามันจะไม่ค่อยได้ช่วยอะไรขนาดนั้นน่ะ เออ เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่แก้วพยายามทำอ่ะ มันคือการ move on อ่ะ มันเหมือนแบบอกหักแล้วโดนบอกเลิก มันก็ต้อง move on มันอาจจะแบบเป็น move on วงกลมก็ได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ วันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราคิดได้ปุ๊บมันคิดได้เลยนะ อันนี้คือเรื่องจริง แล้วก็หนังสือเล่มนี้เราชอบมาก เพราะว่ามันมีวิธีการบำบัดในรูปแบบที่แบบ เราอยากให้มันเกิดขึ้นจริงกับเรา ถ้ามันเกิดขึ้นได้ ซึ่งแบบมันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นนะ เออ นั่นแหละ แต่แค่อยากจะบอกว่ามันเป็นหนังสือที่โอเค ใครที่รู้สึกว่าสิ่งที่เจออ่ะมันท้อแท้ มันแบบว่ายากเสียเหลือเกินที่มันจะผ่านไป จริงๆแล้วมันมีคนที่ใช้ชีวิตในทุกๆมุมโลกเนี้ยค่ะ ที่มันมีชีวิตที่ยากยิ่งกว่าเราด้วยซ้ำ หรืออาจจะยากเท่าเรา หรืออาจจะยากน้อยกว่าเราอะ แต่ว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นกรณีศึกษาให้รู้ว่าแบบอ๋อ มันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะ เออ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงตัวเนื้อหากันนิดนึง สิ่งที่เราชอบนะคะในหนังสือเล่มนี้เนาะเนื้อหาที่เรารู้สึกว่ามันมันดีอะคือ สิ่งที่เขาพูดไว้ว่าความรู้สึกติดลบที่มันเกิดขึ้นน่ะมันมันจะยิ่งแม่นยำมากขึ้นมันจะยิ่งถูกจำมากขึ้นเมื่อคุณนะคะถูกละเลยถูกตำหนิแล้วก็ถูกดูถูกอันนี้มันคือสิ่งที่เราสรุปมานะมันไม่ใช่ keyword ที่มันอยู่ในหนังสือนะทุกคนเออเพราะฉะนั้นแล้วอะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราถูกกระทำสิ่งนั้นซ้ำๆอ่ะมันจะมันจะเป็นเหมือนการยิ่งตอกตะปูลงไปให้ความรู้สึกที่มันไม่ดีอ่ะมันยิ่งชัดเจนมากขึ้นว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้หรอเพราะเพราะมันถูกคำพูดแบบนี้หรอเราเป็นเออแล้วก็จะบอกว่าการกระทำเหล่านี้มันจะถูกนำไปสู่สิ่งที่แบบเป็นโครงสร้างทางความรู้สึกแล้วก็จิตใจอ่ะถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าแบบเออเราพูดไม่ดีกับคนอื่นบ่อยๆหรือเรารู้ว่าคนอื่นพูดไม่ดีกับเราบ่อยๆเราก็อาจจะต้องแบบชั่งตวงน้ำหนักนิดนึงว่าเราจะมีวิธีการจัดการกับสิ่งเหล่านี้ยังไงบ้างนึกออกปะเอออันนี้คือสำคัญนะเพราะว่าเราอ่ะเป็นเราเป็นมนุษย์ที่โดนคนรอบข้างบางคนละกันที่แบบเหมือนพูดจาแบบไม่ดีใช้สรรพนามไม่ดีความหมายคำพูดไม่ดีน้ำเสียงไม่ดีเรารับมันจนถึงวันหนึ่งอ่ะมันเป็นเหมือนแบบประจุน้ำมาทุกคนพอมันถูกเทน้ำลงมามากๆแล้วแก้วมันไม่ใช่โอ่งนึกออกปะแก้วมันเล็กแกการที่แกจะพูดอะไรกับใครอ่ะแล้วแกแบบเทมันใส่ลงไปเรื่อยๆแล้วแกไม่พยายามที่จะแบบกินมันเลยอ่ะนึกออกปะเหมือนเรากินน้ำแล้วเราเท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 พอเทไปแล้วมันล้นอ่ะมันทำอะไรไม่ได้สิ่งที่คุณจะได้รับมันก็คือเป็นเอฟเฟกต์จากสิ่งที่คุณทำกับเราแค่นั้นเองอันนี้คือมองด้วยหลักการง่ายๆเลยนะมันเหมือนกับว่าเราอยากให้ใครทำอะไรกับเราอะเราก็ทำอย่างกับเขาเราอยากแบบว่าไปไปด่าทอเขาไปตำหนิเขาไปสร้างบาดแผลในใจของเขาอะเพราะว่า เรารู้สึกว่าบาดแผลที่มันเกิดขึ้นจากความรู้สึกอะยิ่งมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์อะมันจะแก้ไขยากมากทุกคนนี่ไม่นับการเป็นแฟนกันนะมันแม้กระทั่งความสัมพันธ์ในรูปแบบครอบครัวเพื่อนในที่ทำงานทุกอย่างเลยค่ะมันคือบาดแผลที่ที่มันแก้ไขยากนอกเหนือจากนี้นะคะสิ่งที่เราชอบมากๆนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของการทำโครงสร้างในการบำบัดกายถึงจิตแกการที่เราจะเป็นอะไรสักอย่างแล้วอะเรารู้สึกว่ามันจะมีภาพจำที่มันไม่ดีถูกปะก่อนที่คุณจะเป็นใดๆก็แล้วแต่อะ เราอาจจะต้องแนะนำนะให้ศึกษาพฤติกรรมชีวิตของตัวเองเลยลูปเลยว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรเพราะว่าการที่เราเป็นแพนิคอะเรารู้ตัวว่ามันมี สถานการณ์อะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นจนนำไปสู่ลูปนั้นทีเนี้ยสิ่งที่เราชอบมากคือมันคือมันคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการบำบัดบางสิ่งบางอย่างอะมันเป็นเหมือนกับการที่เราจะหยิบยื่นความทรงจำบางอย่างอะเพื่อไปทดแทนบางอย่าง มันมี keyword หนึ่งในการรักษานะของอันนี้เราจะบอกว่ามันเป็นการรักษาที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ทั้งนี้มันคือการโอบกอดความเจ็บปวดอะแก keyword เขาก็คือเป็นบาดแผลทางใจอะสามารถทดแทนได้ด้วยภาษาที่มันมาสร้างความรู้สึกปลอดภัยนึกออกปะบางทีคนเรารู้สึกไม่ดีคนเรารู้สึกแย่คนเรารู้สึกแบบท้อแท้อะมันอาจจะขาด safety ในชีวิตไปนอกเหนือจากนี้พอเรามีความปลอดภัยปุ๊บมันจะนำไปสู่อำนาจมันจะนำไปสู่ความสุขใจและสิ่งเหล่านี้มันจะกรุ๊ปให้ความสัมพันธ์ของเราทุกคนอ่ะมันดีขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เราได้มาจากเล่มนี้แก นอกเหนือจากนี้นะคะ สิ่งที่เราชอบมากๆก็คือมันเป็นตัวย่อนะ อี เอ็ม ดี อาร์ ค่ะทุกคน มันคือบทบาทสมมุติในฝันนะบทบาทหน้าที่ในฝันนะเอออะไรเงี้ย อันนี้เราชอบมาก คือตอนที่เขาเล่าให้ฟังในหนังสืออะค่ะทุกคน เคสมันคือแบบเขาก็จะเล่าว่าเคสมันเกิดแบบนี้นะหนึ่งสองมันคือวิธีการที่ผู้ใหญ่หรือว่าคนที่อยู่ใน situation เนี้ยมันทำอะคืออะไร และสุดท้ายคือถ้ามันเกิดอีกอย่างหนึ่งขึ้นมา แล้วรูปแบบกระบวนการในชีวิตของเด็กคนเนี้ยมันเปลี่ยนไปยังไงได้บ้าง ถูกปะ อันนี้คือสิ่งที่เขาเล่าในเรื่องนะคะ ในเล่มนะ ในโครงสร้างในบทนั้นนะ มันไม่ใช่โครงสร้างทางเรื่องนะทุกคน ย้ำว่ามันไม่ใช่โครงสร้างทางเรื่องนะคะ ต่อมาคือพอเขาเล่าให้ทั้งหมดฟังแล้วอะ แล้วมันมีประโยคนึงที่เขาบอกว่า คือสุดท้ายแล้วอะ สิ่งที่เราทำอะ สิ่งที่เราบำบัดเขาอะ มันไม่ได้ มันไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงในความทรงจำของเขาเว้ยแก แต่ว่ามันเป็นการสร้างประสบการณ์ที่แบบ เฮ้ย ถ้าเราถูกปฏิบัติแบบเนี้ย แล้วมันก็จะเกิด value อีกอย่างหนึ่งขึ้น คือมันเหมือนจะมีประโยคนึงที่เด็กหรือคนรักษาพูดว่าถ้าเขาพูดอย่างนั้นกับผมอะ ชีวิตผมเนี่ยวันนี้มันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ เฮ้ยมันจริงแก เพราะฉะนั้นคำพูดมันสำคัญมากนะ บางคนบอกว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูด จริงค่ะ ไม่ไม่เถียงเลย แต่ว่านอกเหนือจากการกระทำที่มันสำคัญแล้วอะ การที่เราให้เกียรติใครสักคนผ่านทางคำพูดอะ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก มากจริงๆนะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่ง หนึ่งคำพูด มันคือหนึ่งบาดแผลอะ มันเหมือนมีดอะ พูดไปแทงไป พูดไปแทงไป ถึงวันนึงอยากที่จะดึงมีดออกมา แผลมันจะหายไหมแก แกแทงไปละร้อยแผลอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นอะ การกระทำสำคัญกว่าคำพูดจริงค่ะ แต่ว่าการเลือกที่จะพูดอะไรก่อนที่คุณจะปฏิบัติอะไรอะ เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า วันนี้เราฟัง เอ่อ เอม เอมวิทวัฒน์เนาะ สัมภาษณ์พี่โยใช่ปะ ทุกคนน่าจะรู้จักในกระแส สิ่งหนึ่งที่เราชอบมากๆเลยที่พี่โยพูดคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันอะ มันเป็น character และอย่างหนึ่งคือนอกเหนือจากเนี้ย การที่ที่เราชอบมากๆคือเขาพูดว่าก่อนจะทำอะไรอะให้นึกถึงคนอื่นก่อนอะ เพราะว่าอะไรรู้ปะ เพราะว่าผลลัพธ์มันเกิดเกิดขึ้นกับเราแก เหมือนกันกับเล่มนี้ที่ที่ที่ฉันได้อ่านเลย การที่คุณจะไปทำอะไรกับใครอะ มันมีเอฟเฟกต์ทั้งนั้นเลยค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าไอ้ car bomb ที่คุณสร้างอะ มันใหญ่ มัน มันเล็ก มันน้อยแค่ไหน แต่ว่าโดยรวมแล้วอะ มันมีเอฟเฟกต์แน่ๆ แล้วมันก็สำคัญต่อคนที่คุณแบบไปอยู่ด้วยอะ ต่อคนที่คุณทำด้วยอะ เออ เพราะฉะนั้นอะเคสในเล่มเนี้ยมันจะเป็นเคสที่แบบว่าเป็นทหารที่ไปออกรบในสงครามมา เป็นเด็กที่ถูกคุกคามทางเพศ ล่วงละเมิดทางเพศ เป็นเด็กที่ เอ่อ ทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายนะคะ ที่อยู่ในอเมริกา ที่ถูกแบบว่าละเมิด แล้วก็เหมือนมันเป็นการสร้างบาดแผลทางใจ คือจำไว้เลยนะว่าต่อให้เรามีลูกอะ แล้วลูกเราเด็กแค่ไหนอะ ไม่ว่าเขาจะแบบเด็กห้าขวบสี่ขวบสามขวบ มัน มันมีภาพจำ แล้วมันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกนึกออกปะ มันไม่ใช่แบบว่าเราทำไม่ดีกับเขาไว้อะ เขาไม่รู้ เพราะว่าเขายังเด็ก เขารู้ และยิ่งเขาจำอะถ้ามันเป็นความรู้สึกที่มันร้ายแรงต่อจิตใจเขามากๆสำหรับเราอะมันจะฝังเว้ยมันจะไม่หายไปอะเออสุดท้ายแล้วอะณวันนี้เราเป็นแพนิคเพราะเรารู้ว่ามันเกิดขึ้นจากพฤติกรรมของคนในครอบครัวเราใช่ไหม เรารู้สึกได้ว่ามันดีขึ้นแต่มันไม่ได้หายไปคือสุดท้ายแล้วอะเราเป็นในวัยที่แบบยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าด้วยนะแกแล้วเด็กที่แบบแม่งโคตรเด็กมากๆอ่ะคุณคิดหรอว่ามันจะหายไปได้ง่ายๆอ่ะยิ่งแบบเขาเด็กมากเท่าไหร่อ่ะภาพจำเขาต่อบางเรื่องอ่ะมันยิ่งสำคัญมากเท่านั้นเออเพราะฉะนั้นอ่ะ วิธีการพูดสำคัญมากเลยนะคะการที่คุณจะพูดอะไรอ่ะมันมันเป็นเหมือนสิ่งที่อยู่ในอุดมคติของของใครสักคนได้อ่ะเออเพราะฉะนั้นการรักษาแบบ อี เอ็ม ดี อาร์ มันคือการสร้างบทบาทสมมติว่า ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วถ้าคุณถูกพูดแบบนี้ผลลัพธ์ที่มันจะได้อะมันต่างกันแบบไหนบ้างอันนี้คือวิธีการบำบัดซึ่งแบบเราชอบแล้วก็นอกเหนือจากนี้ยังมีในเรื่องของแบบการเอ่อแสดงละครหรือการทำโยคะบำบัดอะไรอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านี้มันมันสำคัญมากๆเพราะว่าคุณรู้ไว้อะวันนี้ไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรแต่ว่า อีกหน่อยถ้ามันต้องถูกจัดการด้วยบางสิ่งบางอย่างหรือหรือบางทีเราอาจจะไม่ได้ใช้บำบัดตัวเองก็ได้นะแต่เรายกเป็นเคสว่าแบบเฮ้ยถ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบเนี้ยแล้วคุณพูดกับเราแบบเนี้ยคุณรู้ป่าวว่ามันมีวิธีการที่เราจะแบบโซฟมันได้แบบเยอะมากเออมันคือสิ่งที่เราสามารถที่จะเอาไปปรับใช้กับชีวิตจริงๆได้แบบเยอะมากๆแล้วเราแบบชอบมากๆค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าใครที่อยากอ่านเคสเต็มๆจุกๆแน่นๆรวมไปถึงวิธีการทำงานของสมองแกมันมีคลื่นสมองที่แบบเป็นภาพเลยว่าคนที่อยู่ในโลกแบบนี้คลื่นสมองจะเป็นแบบนี้คนที่หลับลึกคลื่นสมองจะเป็นแบบนี้คนที่ คือมันดีมากอยากให้ทุกคนได้ลองอ่านแล้วก็มันเป็นการเปิดโลกเลยเพราะฉะนั้นการรักษาจริงๆอะหลังจากที่เราอ่านหนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยามาหลายๆเล่มอะส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ได้อยากให้คนกินยานะเพราะว่ายามันเออมันช่วยจริงแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะถ้าคุณจะหายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะหายแบบไม่มีมิติไหนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแบบเจ็บปวดได้อีกอะมันคือการที่เราต้องมี สติมีจิตที่มันแข็งแรงอะถ้าคุณมีจิตที่มันแข็งแรงอะเราเชื่อว่าไม่ว่าเรื่องที่แม่งจะเข้ามาในชีวิตอะมันจะ ย่ำแย่แค่ไหนอะมันจะผ่านไป เนาะเออมันอาจจะช้านิดนึงแต่ว่าถ้าถ้าเราหายอะเราจะไม่ต้องรอเวลาเลยเพราะว่าเราจะรู้ว่าเรื่องนี้เคลียร์ได้เรื่องนี้ไม่ต้องเคลียร์เรื่องนี้เอาออกไปเห็นปะง่ายแต่ว่ากว่าที่เราจะไปถึงจุดนั้นอะอย่างแรกคือเราอาจจะต้องยอมรับความจริงก่อนเนาะว่าเราเราไม่สบายด้วยอะไรอะไรเงี้ยอันนี้คือคำแนะนำแล้วก็เราคิดว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้ทุกคนเห็นมิติต่างๆของการที่เราป่วยอะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันรักษาไม่ได้มันรักษาได้แต่ว่าแค่บางเรื่องอะมันต้องเปิดใจค่อยๆเปิดใจมันเหมือนกินหอยมันยังต้องแกะเปลือกนึกออกปะอันนี้มันก็ต้องค่อยๆแงะค่อยๆแงะค่อยๆแสะกันไป แล้วทุกอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนั่นเองค่ะทุกคน นี่ก็เป็นหนังสือฝันร้ายในร่างกายค่ะทุกคนที่เราอยากให้ทุกคนได้อ่านเนาะก็ประมาณนี้ค่ะใครที่แบบอยากให้อ่านหนังสือเล่มไหนหรือว่ามีหนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยาที่ดีนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์มาแนะนำกันได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ในคลิปหน้าเราจะมีหนังสือดีๆอะไรมาชวนให้ทุกคนอ่านได้อีก ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย